วันนั้นผมได้มีโอกาสสนทนาพระอาจารย์ได้สองสามครั้งรู้สึกผมชอบนะที่พระอาจารย์สอนในเรื่องธรรมะเรื่องของเป็นพระการปฏิบัติของ
อือฮึ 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 อือฮึ
เอาพระวินัยมาเป็นที่ตั้งแล้วส่วนใหญ่นะครับ
นั่น อืม
ผมเห็นพระอาจารย์ทำทำทำอะไรวิหารใช่ไหม
อ่า วิหาร เดิมทีบูรณะพระอุโบสถ
อ่าฮะ
บูรณะพระอุโบสถตั้งแต่ปี ปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งได้ ไอ้ จัดสร้างวัตถุมงคล ลูกศิษย์ได้ร่วมบุญกันมาก็บูรณะพระอุโบสถ ปีหกสอง ปีหกสองมาเริ่มสร้างวิหาร
ผมเห็นเป็นสถาปัตย์เขาเรียกอะไรปูนปั้นใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็น เป็นรูปแบบสถาปัตย์ของงานสมัยอยุธยา เป็น ทรงของอยุธยา ต้นแบบคือวัดสะบัว วัดสะบัวที่ ที่เพชรบุรี
ผมดูเห็นงานนี่
ใช่ คืออาจารย์ชอบงานศิลปะอยุธยา
อ่าฮะ